โอ้ย สะอ่อนความใหญ่จ้ะพี่น้อง เขาคำใหญ่ๆเนาะ อืม สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับช่องกุ้งพากินบ้านๆนะจ๊ะมื้อนี้จ้ะพี่น้องพาพี่น้องมากินส้มยักษ์จ้ะพี่น้องมึงเนี่ย ป๊าดที่โถบากใหญ่จ้ะพี่น้องกินกับหมักพริกคาต้นเลยเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ หมักพริกหมักตะกบเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้หมักพริกเด้อจ้ะ นี่เป็นแดงๆจังซี่เนาะจ้ะพี่น้อง อืมเบิ่งหน่วยจะเป็นกลมๆเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะหักฮอดอัน ใบหมักพริกอันแม่มาอู้ยหมูแดงไผ่พี่น้อง หมูแดงไผ่หลายๆมาจ้าพี่น้องเซฟๆน้ำกันบรรยากาศยามแลงเนาะจ้ะ แหนมหมูจ้ะพี่น้องสมหมูแหนมหมูเนาะจ้ะ ป๊าดที่ถูมันใหญ่เฮงจ้ะพี่น้องพูนะ โอ้ย สะอ่อนความใหญ่จ้ะพี่น้อง เขาคำใหญ่ๆเนาะ อืม อืม อือหือ หมกพริกคาต้นเลยจ้ะพี่น้อง อืม กว่าสิเด็ดเอาหมากมาเบิดยอดเลย อืม แบบ แผ่นใหญ่แผ่นยักษ์ค่ะจ้ะพี่น้อง อืม ค่ะอีกเลย เมนูอ่ำสมหมูเนี่ย จะเลิศอาหารของจ้ะพี่น้องแซ่บ หาก็เคยเห็นเนาะจ้ะพี่น้องแผ่นใหญ่ปานนี้ บ่มีใบตองเนาะจ้ะ อืม เต็มต้นเลยจ้ะพี่น้องดกๆ หมุนซะด้วย คำใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง คำนี้กินกับหมักเด็บไหมเนาะ กรอบ สุดยอด นี่ข้าวยำแรงจ้ะ อันนี้นะได้มานำลุงจ้ะพี่น้องเจ้าคนเอาพันธุ์มาใส่ น่ารักแห้งเนาะ หน่วยตะมุตะมิจ้ะพี่น้อง กลมๆ คือกันเลยจ้ะกับหมักตะกบ อืมอืม บักพริก เผ็ดใส่ใจแห้ง อืม แผ่นใหญ่แผ่นยักษ์ กบแรม ข้างล่างนี่เป็นสระจ้ะพี่น้อง เผ็ดอยู่ด้วยจ้ะ รูปร่างหน้าตาแล้วจ้ะพี่น้องคล้ายๆมาตะกบเนาะ มาตะกบหรือว่าลูกตะขบไหมจ้ะพี่น้อง มันหวานด้วยจ้ะอันนะ อันนี้ตรงขามกันเลยจ้ะ <laughs> มาแอบเนาะจ้ะพี่น้อง งามงาม อืม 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 หมุนใส่เลย เอาไปว่างใกล้ๆกันฮอตที่หลวงคุณจ้ะพี่น้อง อืม กรอบใช้กัน อืม อันนี้พอดีจ้ะพี่น้องแซ่บ ผสมแห้ง โอ้ยหมักหนังหลายๆไหมจ้ะพี่น้องส้มหมูมันต้อง ใส่หนังหลายๆไหมจ้ะพี่น้องมันจังสิแซ่บ อืม ไปแม่ อืม อืมใบมะพริก ใบมะพริกอืม อ่อมใส่กับกบจ้ะพี่น้องแซ่บๆ หมักพริกอะ พอได้กินจ้ะพี่น้อง หลายต้นอยู่ หมักถั่วมัสลีจ้ะกำลังปลูก กำลังงาน มัสลีได้วางพามือจ้ะ หมักถั่วก็เริ่มขึ้นข้างแล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็ว่านผักข้างหน้ากุ้งนี่ผักอัน ผักซี่เนาะจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้กิน อืม คำใหญ่ๆ สะออนเนาะจ้ะพี่น้องแผ่นใหญ่แห้ง แหนมยักษ์ กับหมักพริก สดๆจ้ะพี่น้อง กับกระเทียม อืม พริกสดๆจากต้นจ้ะพี่น้อง อืม ปอกสิเด็ดเอาหมาก เอาหน่วยมา มาเบิดยอดจ้ะพี่น้องเสียดาย แซ่บแห้ง บ่อยากเศร้ากินจ้ะพี่น้องกินอีกคำ จะคำ กินกับตำมะฮุ่งจ้ะพี่น้องแหนมเข้ากันแห้ง บนหนังเลยแซ่บ อืม อืม แซ่บแห้ง มันผสมแห้งจ้ะพี่น้องพอดี หมักแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องรสชาตินี่เนาะ แซ่บ พอเกลือเนาะจ้ะ เอาละจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะส้มหมูยักษ์หรือว่าแหนมหมูยักษ์เนาะจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง สมพอดีเลยเนาะจ้ะถือปากถือใจแห้งมื้อนี้ก็ผักหลายอย่างจ้ะพี่น้องมีหมักเล็บไม้หมักถั่วเนาะจ้ะ ผักซี่เนาะจ้ะพี่น้องมีหลายอย่างหมักพริกสดๆจากต้นจ้ะพี่น้องนี่กอดเอาเลยเนาะ กับกับหมักพริกมันเข้ากันคักเนาะจ้ะพี่น้องกับกระเทียมเนาะถ้าไพ่มักคลิปนี้เนาะจ้ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้ะเนาะมื้อนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ